ที่ อาจจะดึงดูดทุกคนหรือเปล่า อย่าลืมนะคะ Cast Awards นะคะวันที่ 18 เมษนะ Cast Award นะ โอ้ นี่ไงชวนพี่ข้างบ้านไปไหมล่ะ ไป Cast Award ไหมล่ะ หรือไม่ชอบวิถีเซเลบหรือเปล่า เหมือนจะไม่ชอบออกงาน อยากเจอแค่เป็นโนไอซิ่งนัดไหมล่ะนัดหน้าหมู่บ้านไหมล่ะ
พี่กี้
เขาไม่ได้เชิญพี่หนูเชิญได้หนูเชิญให้เอามา <gasps> เฮ้ย ช็อกมากเลยนะกดผิดใช่ไหมเมื่อกี้ พี่นิกกี้
ทำไมนิกกี้ยังอยู่
มันเขียนให้ accept อะ แต่มันนี่ไลฟ์จอยกับคนนานแล้วละสิ โอ้ยแต่ทำไมมันสาดแล้วปะ เขาบอกว่าให้หนูชวนนะคะเขาให้โควต้ามาเอาไหม อยากไปหรือเปล่า ชวนหลายคนเลย คุยกับอา เขาจะคุยกับ อาร์มอ่ะเขาเป็นของฉันใช่แต่กดมาแล้วก็ไม่เห็นจะเข้างง
ใครพี่นิกกี้เหรอ
มันทำยังไง ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> หนูไปเดี่ยวนะคะหนูไปคนเดียว แล้วก็มีเพื่อนๆอีกหลายคนเลยที่เราจะชวนได้ ปฏิบัติธรรมกลับมาแล้ว นั่นน่ะสิ เออ มีคนอยากคุยด้วยอ่ะ
อ๋อพี่นิกกี้สวัสดีครับ
ยังไม่เข้า
สวัสดีครับน้องเปียโน น้องอาร์มสวัสดีครับ
ทำไมถึง
<laughs> คือแบบว่า
เสียงไม่เห็นหน้าไม่เห็นนะเพราะหน้าอยู่ที่เป็นโดละ
นิกกี้ไปปฏิบัติธรรมแล้วเป็นคนดีขึ้นไหมคะ
ไปปฏิบัติธรรมมา3 วันครับถือศีลมา3 วันครับ
พูดเพราะเลยใช่ไหมคะ
พยายามให้ได้1 อาทิตย์ครับ
แล้วล่าสุดนี่เพิ่งไปเที่ยวมาหรือเปล่าคะ
ไปเมื่อคืนเลยครับเพราะว่า3 วัน เพราะว่า
อะไรอ่ะ
3 วันไปอยู่แล้วไม่
ทำไมหรอคือแบบว่ามันไม่ได้เลยเหรอ
3 วันเขาเก็บมือถือกับไม่มีเหล้าเลยครับน้องเปียโนเมื่อวานออกมาปุ๊บก็เลยไปร้านเหล้าเลยครับ
เขาเก็บมือถือไปเลยแบบว่าไม่ได้ฝากไว้กับพี่วลิตอะไรเงี้ยหรอทุกคนก็
เข้าเซฟครับมือถือเขาเอาเข้าเซฟหมดเลยครับ
หรอเหมือนอ่านเห็นมาดู story หรือเปล่า
ไม่มีนะครับน้องเปียโนอย่าพูดปดนะครับ
ไอ้หนูโกหกค่ะทุกคน
ไม่มีนะครับ
เพราะว่า <laughs> เขาเลยตลกอ่ะเพราะว่าอันนี้เป็นเด็กดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะจะซ่าอยู่หรือเปล่า
พยายามซ่าแต่ให้มันน้อยลงครับให้มันซ่าแบบพอดีพอดีครับ
แต่ก็ดูเป็นเด็กดีขึ้นนะคะแบบว่าดูอยู่ในศีลธรรมมากขึ้นหรือเปล่า
ออกกำลังกายครับพยายามว่างก็มาออกกำลัง กายให้เหงื่อออกครับน้องเปียโน
เราข้างๆใครคะ หลังกระจก
ครับ ไม่มีครับให้รออยู่ข้างล่างครับเดี๋ยวไลฟ์เสร็จค่อยขึ้นมาครับ
ไม่ หมายถึงว่าอีกข้างอีกข้าง อ๋อเหมือนเห็นแบบ
บอกน้องพี่ไลฟ์ TikTok แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ลงไปเรียก
โอเคโอเคแล้วคนนี้คนไทยไหมคะคือแบบว่ามันเยอะเกินคือตามไม่ทันเลย
อ๋อต่างชาติกลับประเทศไปหมดแล้วครับ
น่าสงสารเขานะคะทุกคน
วีซ่าหมดแล้วครับต้องกลับประเทศไปหมดแล้วครับ
เข้าใจเข้าใจค่ะตอนนี้ก็ไม่ติดต่อมอแล้วนะคะ
นี่สาวเกาหลีหรือเปล่าครับเนี่ย
หน้าเหมือนไหมหน้าเหมือนไหม
สาวเกาหลีหรือเปล่าครับ
อันยองได้ไหมคะอันยองเซโอทุกคนได้ไหม
โอ้ตัวนี้ยอดไลค์อจอนี่30,000เลยเหรอครับ
เห็นอยู่เห็นอยู่เขียนมาตลอดเลย
โอ้โห30,000เลยเหรอครับเดี๋ยวนี้
น่ารักอยู่นะหมายถึงว่าพยายามแบบให้กำลังใจหนูเดี๋ยวก็สวยสวยแล้ว เดี๋ยวก็สวยนะเนาะ
30,000เลยเหรอครับ โอ้
โอ้คนแชร์ตั้ง 5,000นะพี่นิกกี้ถึงหรือเปล่า
เยอะ
คนแชร์
ของพี่คนแชร์มากสุดประมาณ74คนครับ
เชื่อค่ะ เชื่อเชื่อ แต่ว่า ตอนนี้ที่ตอบคนน่าแชร์พี่นิกกี้เยอะนะคะ
ของผมเดี๋ยวนี้คน unfollow ทุกวันเลยครับ
หนูเชื่อ
วันละ200คน300 คนจาก
คนดูตามมาเยอะนะคะ
ตอนนี้จะลดเหลือ2.1 ล้านแล้วครับ
เดี๋ยวหนูก็ไปช่วย unfollow ไง ตกเลย
นะครับ
ไปช่วย unfollow
อ๋อแล้วคุณเอาผมออกจากอจหลุมแล้วเหรอครับ
นานแล้วอันนั้นอะอยากเข้าไหมล่ะ กลับมาเลยกลับมาเลย
โอ้ย ไม่เป็นไรเราต้องไม่ยุ่งเรื่องของคนอื่น
ต้องมาโพสไปก่อน อ๋อไม่ยุ่งใช่ไหม
ไม่มาแซวเขาเฉยๆไม่ฮะ
นิกกี้ ทำฟันสีอะไรทำไมมันขาวกว่าหนู
เอาละครับ
ไม่ใช่
ไม่พวกหนูทำฟินเนี่ยใช่ไหม แต่ว่าของพี่นิกกี้ขาวมากเลย
ไม่ ของพี่ไม่ขาวของหนูขาวกว่าพี่ของพี่ไอ้นี่ของพี่สี ยังธรรมชาติอยู่
ไม่นะ มันขาวมากเลยทุกคนดูดิค่ะหนูมีฟิลเตอร์สีฟันสีขาวนะคะแต่พี่นิกกี้แบบ
ไม่มี
ขาวสว่างไปเลยอะของหนู
แต่อาร์ม hello bro trainer trainer trainer
ฮัลโหล hi เขาจำหนูได้ไหม
เคยเจอป่ะ
อุ้ยเขาจำไม่ได้หรอ
Do you remember her Piano piano piano
เดี๋ยวจำสลับเดี๋ยวจำผิดคน
piano piano รีบบอกก่อน
เดี๋ยวเขาจำผิดคน
รีบบอกก่อน
ไม่ได้หรอกมันเยอะ
กลัวไม่บอกชื่อเดี๋ยวเข้ามาอันยองสวยเลย
พูดชื่อเออ
<laughs> ได้จ้าเดี๋ยวพี่ไปออกกำลังกายก่อน
บ๊ายบายสวัสดีค่ะทุกคนเอ้ย
จ้าน้องอาร์บ๊ายบายเปียโนบ๊ายบาย อ๋อแล้วก็คนโน 2,100 คนนะครับเดี๋ยวคืนนี้ผมขายเสื้อนะครับฝากเข้ามาด้วยนะครับ
อันนี้คอลเลกชันที่ถ่ายเหรอคะ
จำไม่ได้แล้วครับ
เยอะมากเลยนะเดี๋ยวนี้เขาแบบไปไกลแล้ว
แต่เลิก พักแต่พักการขายไป1 เดือนนะเดือนที่แล้วไม่ได้ขาย
อ๋อเพราะ
นิ้วหัก
ไปทำอะไรมาไหนบอกเขาสิ
อะไรนะครับ
หลุดไปทำอะไรมาที่นิ้วหัก
วันนั้นขาดสติครับ
เศร้าค่ะ
ก็เลยเกิดอุบัติเหตุนิดนึงครับ
หนูเศร้า เขามาถึงเร็วมากโอเคแต่อันนี้
โอเคจ้า บ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้าอามสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เออ คุณดูเยอะมากเลยงั้นเราก็เพ่น <laughs> บ๊ายบายนะคะทุกคน ไปดีกว่า